เปิดภาพล่าสุดแฝดญาญ่า ตอนนี้โตเป็นสาวแล้ว เรียกได้ว่าวันนี้เราไม่พลาดที่จะพาเพื่อนๆ มาส่องความน่ารักของสาวน้อยมากความสามารถ จากพนมเปญที่ยิ่งโตยิ่งคล้ายญาญ่าอุรัสยา น้องเคยเป็นข่าวหน้าสื่อไทย เมื่อ 3-4 ปีก่อน หลังจากที่คนไทยพบว่าเธอมีใบหน้าคล้ายกับญาญ่าอุรัสยา จึงเรียกได้ว่าเป็นญาญ่าย่อส่วน และจากวันนั้นถึงวันนี้น้องญาญ่าเริ่มโตเป็นสาว เธอยิ่งฉายออร่าความสวยสดใสไปพร้อมๆกับความสามารถที่น่าทึ่ง ทางด้านการร้องเพลงและการรำเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ที่ทำเอาหลายๆคนต่างตกหลุมรัก เรียกว่ามีแฟนคลับทั้งไทยและกัมพูชาเลยทีเดียว